Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการแก้ปัญหาของพัดลมนะครับ อันนี้ มันเกิดปัญหาพอดีนะครับ อันนี้แฟนก็บอกหลายวันแล้วนะครับ เพราะมัน ฝืดๆนะครับ เวลาเราเปิดมันไม่หมุนนะครับนี่นะครับ อาการมันก็จะเหมือนแบบไอตัวแกนนี่ขาดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูกันก่อนนะครับ ว่า มันเป็นอย่างที่ ที่ผมเดาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยไอตัวฝาหน้ามันผมถอดแล้วนะครับ เพราะมันถอดไม่ยากนะครับอ่ะทีนี้ เราจะมาดูวิธีการแกะกันเลยนะครับ อ่ะก่อนจะไปดูวิธีการแกะเราจะเสียบ ไฟแล้วก็ลองดูก่อนนะครับ อ่ะนี่นะ มีเสียงอยู่นะครับ แต่ว่า มันฝืดนะครับอ่ะทีนี้ มาลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับ ขั้นแรกเราจะแกะใบ ใบพัดออกมาก่อนนะครับ ใบพัดเนี่ยจะสังเกตไอ้ตัวมุมเนี่ย เราก็ถอดตามมุมนะครับ หมุนไปฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ หมุนทางตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ถอดตัว ใบพัดออกมานะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับ อันนี้ทวนเข็มนะครับ ที่เหลือก็มีน็อตตัวนี้นะครับ สอดมานะสามตัวนะ ถ้าเราแก้ปัญหาไอ้ตัว ลื่น ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ยังไม่หมุนอีกก็แสดงว่าตัวคาปาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าผมเดาถูกหรือเปล่านะ ถอดน็อต ตัวสามตัวนี้แล้วเอาออกแล้วนะ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานะ ดูนะ สังเกตว่ามันจะ ฝุ่นนะเยอะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี้นะ บางยี่ห้อมันจะมีน็อตอยู่ข้างในนะ แต่ว่าบางยี่ห้อมันก็สามารถถอดได้เลยนะ อันนี้ไม่มีน็อตนะ ถอดได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างแข็งน้ำไม่ออกนะ ผมก็เลยถอดตัวนี้ก็มาก่อนนะครับ น็อตตัวที่ว่าจับด้านหลังนะ แล้วก็ ค่อยมางัดตรงนี้นะ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ ผมพยายามดึงนะเมื่อกี้นะมันก็ หลุดไปเลยนะตัวนี้นะ ก็ ยังไม่รู้วิธีถอดนะครับก็พยายามดึงเมื่อกี้นะ อันนี้มันก็กิ๊บมันก็หลุดแล้วอันหนึ่งเลยเดี๋ยวจะใส่ใหม่นะครับ มาดูกันนะ ไอ ตัวนี้เนี่ยมันมี วิธีการถอดอยู่นะอันที่ทางที่ดีเนี่ยเราก็ จะถอดตัวแกนตัวนี้ก่อนนะ มันฝืดตรงที่ตรงนี้นะ นี่นะ มันไม่มีน้ำมันหล่อหล่อเลี้ยงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา ลองถอดตัวฝาครอบนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะถอดหมุดนี้ก่อนนะ แล้วก็จะถอดฝาหน้าและฝาหลังนะครับแล้วก็ค่อยมาเติมหยดน้ำมันนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดแกนตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดหมุดตัวนี้ก่อนนะครับก็ จะใช้วิธีการรองแบบนี้แล้วก็ตอกอีกฝั่งหนึ่งออกนะครับ ตั้งนอนก่อนนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการ คลายน็อตตัวนี้นะ มันจะมีสี่ตัวนะ ครับแล้วก็ งัดออกครับ ในส่วนการถอดตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับมันมีเส้นทองแดง อ่าเล็กนะครับถ้ามันขาดขึ้นมาก็เสียเลยนะครับ ก็ค่อยๆงัดออกนะครับ เราจะถอดตัวจับประคองด้านหลังตรงนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ ดึง ออกมานะครับ นี่นะครับ ถอดทุ่นออกมา ทุ่นข้างหลังมันต้องถอดแป้นนี้ด้วยนะ มันติดเฟืองนะ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ ก็ ถอดทุ่นออกมานะ นี่นะ นี่นะครับ ตอนที่ผมบอกนะครับมันมีเส้นทองแดงเล็กๆในตัวนี้นะครับ ถ้าเราถอดใช้กำลังนี้มันจะขาดเลยนะครับ อันนี้ตั้งไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ไอตัวแกนตัวนี้แหละจะที่ทำให้ มันฝืดนะครับนี่นะครับ เราจะแกะดูนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เราจะหยอดน้ำมันทั้งตัวนี้แล้วก็ทั้งตัวนู้นนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับ อ่ะนี่นะ ผมจะแกะดูตัวนี้นะครับ อันที่จริงเราต้องทำความสะอาดตัวตัวนี้แล้วก็ตัวนู้นด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะให้ดูอันนี้อันเดียวนะครับ ก็หลักการทำมันก็เหมือนกันกับฝั่งฝั่งหน้าหลังนะครับ อ่ะนี่นะ เราก็แงะเหล็กตัวนี้นะ นะครับแล้วก็ดันออกมานะครับ นี่นะครับ โอ้ ตัว ตัวนี้มันย่อยหมดแล้วนะครับ นี่นะครับเราต้องไปหาตัวนี้มาใหม่นะครับ อันนี้มัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ เพราะไอตัวแผ่นเนี่ยมัน พังหมดแล้วนะ ผมยังไม่ได้ซื้อมานะแผ่นตัวนี้นะ ก็ต้องไปหาแผ่นตัวนี้ก่อนนะ เป็นผงเลยนะ บูทนี่ก็ฝืดหมดแล้วนะครับ มันไม่ให้ตัวนะครับ นี่นะครับ ลองใส่ก่อนนะครับ นี่นะครับ มันน่าจะไปไม่ไหวแล้วนะครับ ต้องไปหาซื้อตัวแผ่นตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าแผ่นซับน้ำมันนะครับเขาเรียกว่า ต้องไปหาดูนะครับ ถ้าจะลองฝืนแบบนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่า ยังไปต่อได้อีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าต้องไปหาแผ่นตัวนี้ก่อนนะครับ เราจะลองทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาใส่ดู ลองมาดูนะครับว่ามัน หายหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่หายก็ต้องไปซื้อแผ่นตัวนี้มานะครับ ที่ว่าผมบอกนะครับ นี่นะเป็นพุ่งอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวทำความสะอาดตรงแกนหน้าแกนหลังนะครับ แล้วก็จะมาใส่ดูนะครับ ว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะนี่นะครับ จากที่ว่า ผมไม่ไม่ได้ใส่ตัวแผ่นซับน้ำมันนะครับ ลองหยอดน้ำมันเฉยๆนะครับตัวแผ่นซับน้ำมันเราก็ถอดออกนะครับถ้ามันถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ไปซื้อแผ่นซับซับน้ำมันมานะครับอ่ะอันนี้ผมจะลองให้ดูก่อนนะครับอันนี้ผมประกอบใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สังเกตว่ามันก็จะลื่น กว่าเดิมหน่อยนะ มันก็ไม่เชิงว่าลื่นแบบปุ๊บปานะแต่ว่าก็ลื่นกว่าของเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมเสียบไฟแล้วนะจะลองเปิดดูนะ นี่นะ ก็สามารถ หมุนได้แล้วนะครับอ่า อ่ะนี่นะ ก็โอเคเลยนะครับ อ่า แต่ว่ามันก็ยังฝืดอยู่นะครับอ่า เดี๋ยว ค่อยหาวิธีไปซื้อตัวแผ่นซับน้ำมันนะครับแล้วก็ค่อยมาใส่อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็พามาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับแล้วก็ถ้าให้ดีเราก็ขัดสักนิดนึงนะครับเพื่อให้มันลื่นๆนะครับ อันนี้ก็ ต้องจบคลิปกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็วิธีการประกอบก็ไล่คืน กับที่เดิมนะครับอันนี้ผมก็ยังก็ยังประกอบไม่หมดนะครับ ก็จะให้ดูวิธีการ ถอดนะครับก็ประมาณนี้นะครับจับอาการนะครับถ้าสมมุติว่าเราถอดแล้วก็หยอดน้ำมันพอมันลื่นแล้วเนี่ย เราเปิดมันไม่หมุนเนี่ยก็แสดงว่าตัวเป็นตัวนี้นะครับตัวคาปาตัวนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ